ทำนาย เดือน ดิฉันก็ลืมแนะนำตัวเองนะ ยินดีสู่ช่อง kharismaบารมีดล เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียน ก็ขอความกรุณากด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ดิฉันจะดูเป็นเดือนเกิดนะใครเกิดเดือนสิงหากันยาตุลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ดูประจำเดือนพฤศจิกายน 64 จะขอดูคนที่เกิดเดือนกันยายนนะคะว่าจะเป็นยังไงทำนายกันทีเดียวแต่ส่วนใหญ่ดิฉันจะเป็นการทำนายที่ให้กำลังใจ เสียมากกว่า แต่มันก็มีความแม่นอยู่นะ คุณกันยายนคะ มันมีงานที่คุณอยากจะทำร่วมกับเพื่อนคุณหรือคุณต้องการที่จะติดต่อ สื่อสารกับชาวต่างชาติหรือไปเรียนต่อต่างประเทศหรือคุณกำลังทำงาน ที่ติดต่อกับชาวต่างชาติอยู่แล้ว ซึ่งมันก็จะ วุ่นวายพอสมควรนะ วุ่นวายพอสมควรแล้วก็ อาจจะมีเรื่องตกใจ หรือมีเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหันที่คุณไม่ได้ตั้งตัว แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องที่ ต้องทำใจ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแข็งใจจะต้องแข็งแรงมาก เรื่องงานขึ้นมากับเรื่องเรียนนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีแผน1แผน2แผน3เลยคุณต้องคิดเผื่อเลยนะคะ คุณต้องคิดเผื่อ มีอะไรไหมเนี่ย ฮ่า คุณได้เดินทางจริงด้วยคุณได้เดินทางไปต่างประเทศได้เดินทางไป around the world หรือว่าเดินทางกลับมาประเทศไทยหรือเดินทางในประเทศไทยนี่แหละคุณได้เดินทางแน่นอน บางคนได้รถใหม่ด้วยนะคุณกำลังจะซื้อรถใหม่เหรอ ก็ดีนะคะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วในเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ออกมาขนาดนี้ ให้คุณไปหมั่นไหว้พระสวดมนต์หรือว่าทำในสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับศาสนาของคุณที่เกี่ยวกับเรื่องดีๆไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ สักการะเคารพบูชา อาจจะไปเล่าให้ท่านฟังก็ได้ เล่าเลยไปนั่งมองหน้าท่านน่ะแล้วก็เล่าให้ท่านฟังเลยถ้ามีคนอยู่ข้างๆก็เล่าในใจก็แล้วกัน เพราะพลังงานมันสื่อด้วยจิตอยู่แล้วไม่ได้สื่อด้วย เสียงจริงๆเสียงกายการได้ยิน แบบคนเราพูดกันอะไรเงี้ยเป็นเรื่องหยาบมากเลยนะไม่ใช่หยาบคายนะหมายถึงแบบหยาบอะหยาบกับละเอียดอะมันเป็นเรื่องที่หยาบมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านละเอียด เพราะฉะนั้นท่านรับคลื่นที่ละเอียดได้ดี เป็นกลัวแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครก็ได้นะคะที่คุณ เคารพสักการะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะทำนายว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ก็ บางคนอาจจะต้องขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแต่ในบางกรณีก็ให้ไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอพรไว้ก่อนก็ได้นะ กันเหนียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บางคนก็ ต้องวางแผนอย่างที่ฉันพูดด้วย ว่าจะทำอะไรอ่ะต้องวางแผนแบบหลายๆแผนแล้วต้องมีทางออกสำหรับแผนนั้นๆด้วยนะ แบบ worst case ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นยังไงถ้าเป็นอย่างนั้น จะเป็นยังไงเราจะทำอะไรต่อถ้าเป็นอย่างนั้นถ้า เป็นอย่างนี้แล้วเราจะทำอะไรต่อต้องอย่างนั้นเลยนะคะของคุณเนี่ย คุณกันยายน คุณพ่อคุณแม่ของคุณ ไม่ว่าท่านยังจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ ก็ขอให้ กลับไปเยี่ยมท่านบ้างนะคะอย่าไปทะเลาะกับท่านอย่าไปเถียงท่านมากเพราะว่าท่านก็ เพลีย ท่านเหนื่อยมากนะ ท่านเหนื่อยมากแล้วก็ เหนื่อยมากที่จะแบบเถียงกับคุณอะ แล้วก็จิตใจของท่านก็ห่อเหี่ยวเวลาเถียงกับคุณถึงแม้ว่าท่านจะด่า ปากจัดอะไรก็แล้วแต่สมมตินะสมมติเจอคุณพ่อคุณแม่ที่แบบ เหมือนจะโฉงเฉงโฉงเฉงอ่ะแต่จริงๆข้างในท่านอ่ะ เปราะบางมากๆเลยอ่ะ ยอมท่านบ้าง ไพ่อื่นบ้างนะฮะ ดูดิ อันนี้กำลังทายคุณคนที่เกิดเดือนกันยา ทำนายประจำเดือนพฤศจิกา64เนี่ยต้องพูดไปเรื่อยๆ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกันนะดิฉันจะได้มีแรงมาทำเพราะดิฉันก็ขี้เบื่อเหมือนกันไม่มีแรงแล้วดิฉันก็บ้ายอด้วยนะ ถ้ามีคนแบบแบบ มาเม้นมากดไลค์กดอะไรอย่างเงี้ยฉันก็มีคนสนใจเราเหมือนกันนี่ เราก็มีแรงทำต่อไงเพราะปกติเราทำงานอย่างอื่นอยู่แล้ว คุณอย่ามัวแต่มองไป เขาเรียกว่าเสียดายของหรือว่าเสียดายโอกาสหรือว่าเสียดายอะไรบางอย่างที่คุณ ได้จบไป เช่น ยกตัวอย่างเลยนะสมมติคนที่ เปิดร้านอาหาร ที่ผ่านมาอย่างเงี้ย ว่าเสียดายจังเลยเสียดายโอกาส ต้องมีตั้งหลายโอกาสที่เราจะทำเงินได้เยอะแต่เราก็ไม่ได้ทำ เสียดายจังเลยเราต้องปิดร้านไปอะไรอย่างเงี้ย ให้มองสิ่งที่เหลืออยู่ค่ะให้มองสิ่งที่อยู่กับเรา แล้วเอาสิ่งนั้นน่ะไปต่อยอดในการใช้ประโยชน์ อย่ามัวแต่เสียดายเพราะมันไม่เกิดประโยชน์แต่เอามาเป็นบทเรียน เพราะว่าในอนาคตมันจะเกิดขึ้นอีกถ้าคุณยิ่งอายุน้อยอยู่นะ เพราะว่าดิฉันเนี่ย เกิดมาก็ มันจะมีช่วง 14 ตุลา มันก็ไม่ได้กระทบอะไรเรามากมาย แต่ปี 40 ต้มยำกุ้งอ่ะกระทบธุรกิจมากมายแต่มันก็ยังไม่กระทบทุกคนอยู่ดีอ่ะ มันกระทบกับคนที่ทำการค้า อ๋อแต่มันก็มีคนที่ถูกไล่ออกเหมือนกัน แต่มันก็ยังไม่มากเท่าครั้งเนี้ย อ๋อแล้วก็มีเรื่องน้ำท่วมใช่ไหมน้ำท่วมใหญ่ที่มันผิดที่ผิดทางที่ที่มันไม่ควรท่วมมันก็เสือกไปทั่วไปโทษที <laughs> คือมันจะมีหลายอินซิเดนต์อะในชีวิตคุณเพราะนั้นคุณ พอคุณผ่านจุดนี้ไปอะโดยเฉพาะคนที่ยังอายุน้อยแล้วไม่ค่อยผ่านอะไร มากมายเนี่ยนะเดี๋ยวจะเตือนไว้เลยว่าคุณจะเจออะไรอีกเยอะ ให้วางแผนและเรียนรู้จากสิ่งที่ เกิดขึ้น เพราะมันจะมีอีก มันจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายในชีวิตเราต้องมี ทุนสำรองเลี้ยงชีพเอาไว้เสมอ อย่าใช้เดือนชนเดือน และอย่าหวัง ที่จะลงทุน จนหมดหน้าตักแล้วบอกว่าโอ๊ยรวยแน่อะไรอย่างเงี้ย เราต้องรอบคอบคือในสไตล์เดียนนะคะในสไตล์เดียนเนี่ยเดียนจะเป็นคนรอบคอบแต่บางคน ก็อาจจะเป็น คือถ้าโชคดีเขาก็จะรวยไปเลยอะเงินทั้งหมดที่เขาลงขัน หรือว่าลงหน้าตักไปเนี่ยเขาก็แบบรวยไปเลยอะไรเงี้ยแต่อย่างเดียนเนี่ยเดียนจะเป็นคนที่ play safe เสมอ เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นเดียนจะไม่ค่อย มีปัญหา ถึงไม่มีปัญหาเลยล่ะพูดง่ายๆ คุณจะทำงานหนักมาก คุณจะทำงานหนักมากอาจจะเป็นเพราะว่าคุณได้ซื้อรถใหม่หรือเปล่าคุณก็เลยทำงานหนักมาก อย่ากอบงานทำไว้คนเดียวแล้วก็ ยอมให้ คนอื่นเขาได้ช่วยเราทำมากไม่งั้นเราจะเหนื่อยมากๆเลยอะ แล้วถ้าคุณเหนื่อยมากๆคุณก็จะไม่สบาย ให้ระวังคนหักหลังด้วยนะ อย่าเชื่อคนง่ายเกินไปอย่าไว้ใจคนมากเกินไป ให้ระวังหักหลัง มันจะมีโดนหักหลังกับไม่สบายอ่ะ ไม่สบายแบบเจ็บหลังปวดหลังปวดร้าวถึงขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ถ้ามันเป็นก็ไปหาหมอแค่นั้นแหละแต่ไอ้พวก ไอ้หักหลังเนี่ยสินะหักหลังเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ให้เอาไว้หน่อย แล้วกัน ขอไพ่จบสักนิดหนึ่งนะฮะ รู้สึกคุณเดินกันยาต้องระวังหน่อยแต่มันอาจจะดิฉันอาจจะแบบทายไม่ถูกเลยก็ได้นะ แต่ยังไง ไพ่เขาก็เชียร์ให้คุณทำตามความฝันอยู่ดี ลุยอ่ะ ให้ลุย โอเคเดี๋ยวฉันจะอวยพรให้ลุยแล้วสำเร็จแล้วกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้คุณทำตามที่ทำตามคำแนะนำ จากเจนผู้ที่ ผ่านประสบการณ์ชีวิตเยอะมาก ถ้าคุณจำไม่ได้คุณก็ play tape ไป play tape กลับไป หมุนกลับไปฟังว่าดิฉันพูดอะไรบ้าง แต่ในที่สุด ไพ่เขาเชียร์ให้คุณตามทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ ทำเถอะ เพราะถ้าไม่ทำคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะทำได้หรือไม่ได้ก็ทำ แต่ต้องทำอย่างมีสติและมีความรอบคอบรู้รอบ ขอให้คุณโชคดีค่ะคุณกัญญาสวัสดีค่ะ